การกระทำทุจริตวัคซีน เป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันให้เห็นชัดเจนว่า มันไม่ได้ทุจริตที่ประยุทธ์เท่านั้น ส่วนมันจะมีเครือข่ายไปถึงไหน แล้วทำไม ผมจึงมองว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเบื้องบนอีก มันมีตัวละครหลายตัวที่เข้ามาประสาน ตัวละครหนึ่ง คือนายจรัญ ภักดีธนากุล อดีตผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญ และเป็นอดีต เลขาของประธานศาลฎีกา ที่ผ่านมา ที่โยงกันมาตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยา 49 ที่ประธานศาลฎีกา นายจรัญ ภักดีธนากุล ประธานศาลปกครองสูงสุด องคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์ไปนั่งประชุมวางแผนการรัฐประหาร กันที่บ้านของนายปีมาลากุลที่สุขุมวิท คุณจรัญ ภักดีธนากุล หลังจากรัฐประหารก็ย้ายจากความเป็นผู้พิพากษา ตามเจ้านาย ไปเป็นปลัดกระทรวง ยุติธรรม ส่วนเจ้านายประธานศาลฎีกาก็ไปเป็นรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม แล้วนายจรัญก็มาเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญ ปี 50 ให้ ตัวเองมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ นายจรัญก็อยู่ในอำนาจศาลรัฐธรรมนูญและ ดำเนินการ ปกป้องระบบเผด็จการมาตั้งแต่ปี 19 กันยา 49 จนกระทั่งอายุเกิน 70 ก็เกษียณไม่ได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญแล้วออกไปแล้ว วันนี้ กลับมา ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมให้อีก ร่างกฎหมาย นิรโทษกรรมโควิดนี้ให้อีก จากบทบาทคุณจรัญนี่แหละครับ ทำให้เราเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า เขาเป็นคนในวังแท้ๆเป็นคนที่วังเชื่อถือ ในความสามารถทางกฎหมาย และเชื่อถือในวิธีคิดแบบสุดโต่งแบบเดียว กับวังเนี่ย ดังนั้นการที่ตัวนายจรัญลงมาร่างกฎหมายนี้ ก็ยิ่งเห็นชัดว่า วังน่าจะเกี่ยวข้องโดยตรง หลักฐานที่ นายจรัญ เข้ามานี้ เป็นได้ข้อมูลมาจาก คุณอธิกิจหรือใบตองแห้ง ที่ให้ข้อมูลไว้ใน Facebook บอกว่าฟังวิทยุ 96.5 ตอนขับรถ เพิ่งรู้จากนายมนตรีจอมพันธ์ คนจัดรายการเนี่ยนะว่า คนหนึ่งที่ไปช่วยร่างพระราชกำหนดนิรโทษกรรมจัดซื้อและบริหารวัคซีนคือนายจรัญ ภักดีธนากุล ถ้าบอกว่าแค่นี้เราเลยเชื่อว่าเกี่ยวกับวังเป็นเพราะว่านาย จรัญนี้มีบทบาท ที่ ทำ ในสิ่งที่เรียกว่าสอพลอให้กับเบื้องบนและเบื้องบนก็พึงพอใจนั้นคือวังด้วย ยังไม่ใช่ทีเดียว แต่มันมีเหตุผลอื่นที่ผมจะคุยกับท่าน ท่านมาดูนะครับถ้าสมมุติ ว่าไม่มีกฎหมายฉบับนี้ มันจะมีความผิดไหม วันนี้มันเปิดประเด็นแล้วว่าเป็นไปได้ที่ประยุทธ์คณะรัฐมนตรีชุดนี้ จะมีความผิดติดตัวเพราะมันมีคนตาย คนตายจากการบริหารงานล้มเหลวคนตายจากหลักฐานที่เขาเชื่อว่ามีการทุจริตวัคซีน ตั้งแต่เริ่มต้นจากโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเป็นโรงงานของกษัตริย์ ซึ่งประยุทธ์แสดงความกระดีกระดาตั้งแต่เดือนมกราคม เอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปให้แก่โรงงานของรัชกาลที่10ในการผลิตวัคซีน คุณนวลพันธ์ล่ำซำคุณแป้ง จะมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวรัชกาลที่10ไม่เกี่ยวโรงงานรับจ้างแอสตราเซเนกาผลิตเฉยๆมันไม่ใช่ฮะข้อเท็จจริงไม่ใช่ ดังนั้นถ้าฟ้าเปลี่ยนสีขึ้นมาแล้ว หมดอำนาจไปประยุทธ์หมดอำนาจไปเนี่ย โอกาสที่จะถูกฟ้องมีสูงมากครับ ถือว่าผิด157ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ยิ่งมีการ สัญญาณว่ามีการทุจริตจากกรณีของ การซื้อซิโนแวคที่ CP ไป ซื้อหุ้นก่อนเนี่ยมันยิ่งเห็นชัด CP ไปซื้อหุ้นซิโนแวค แล้วรัฐบาลประยุทธ์ก็ซื้อ ซิโนแวค วัคซีนที่คุณภาพต่ำแต่ราคาสูง แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งแล้ว ว่าวัคซีนไม่สามารถจะ คุ้มครอง ป้องกันได้ จนกระทั่งเลยเข้ามา 6-7 เดือน 8 เดือนนี่แล้ว ก็ยังสั่งแต่ซิโนแวคมาฉีดให้ประชาชนคนแพ้ยาก็ตาย เสียชีวิตก็เยอะฉีดแล้วยังติดเชื้อโรคถึงเสียชีวิตอีกก็ยังมีทั้งแอสตราทั้งซิโนแวค หลักฐานมัน พูดง่ายๆมันมีมูลที่ฟ้องคดีได้แน่นอน ผมในฐานะทนายความเนี่ยผมว่าศาลเจออย่างนี้เข้าก็กระอักกระอ่วนเหมือนกันถ้าเขาสืบเขาสู้เขาฟ้องทางแพ่งทางอาญาเข้ามานี่ เล่นยาก ดังนั้นแนวคิดที่จะทำการนิรโทษกรรมนี้จึงเกิดขึ้น โดยเจ้าไอ้ยุทธเนี่ยมันกลัว แต่ถ้าไม่มีกฎหมายเลยนี่ ถามว่าไอ้ยุทธถูกฟ้องได้ไหมถูกฟ้องได้แน่ แล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเวลาพิสูจน์ ศาลก็จะอ้วก เพราะมันจะโยงไปถึงโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ด้วย มันจะโยงไปถึง การสั่งวัคซีนของจีนอย่างเดียว มันเป็นโยงไปให้เห็นว่า จำเลยมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยอย่างมาก ในการที่จะ ไม่เปิดรับวัคซีน ที่มีคุณภาพเข้ามาในประเทศไทย เพราะต้องการคุ้มครองผลประโยชน์ของโรงงานสยามไบโอไซเอนซ์ด้วย มันก็จะโยงถึงวังอะสิ เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ย การ จัดการทางการเมืองให้มันไม่มีปัญหาทางกฎหมายเลยก็ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม ออกโดยสภาเป็นพระราชบัญญัติก็ไม่ได้ เพราะกลัวเขาจะเปิดอภิปรายเปิดโปงกันเดี๋ยวก็จะรู้ว่าโยงไปถึงโรงงานพ่อด้วย ก็จะออกเป็นพระราชกำหนด แต่วันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่า คนที่เป็นหมอนี่เขาตาสว่างแล้ว แล้วเขาก็บาดเจ็บล้มตายกันแล้วนะครับ นี่คือข่าวที่ ข่าวเศร้าทีเดียวครับ ข่าวสดเมื่อวันที่11สิงหาเมื่อวานนี้ แพทย์หญิงโรงพยาบาลดัง ติดโควิด ดับเพื่อนหมอพยาบาลไว้อะไร แล้วมันมี เขาก็ไม่ลงว่า โรงพยาบาลไหน แต่จากเนื้อข่าวบอกว่ามีแพทย์หญิงสังกัดโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับ ติดโควิด วันนี้หมอก็ติดเพราะว่าไม่มีวัคซีนที่มีคุณภาพ ที่บอกเป็นด่านหน้าด่านหน้าได้วัคซีนที่มีคุณภาพจากอเมริกามา ทหารก็แย่งเอาไปฉีดอีก ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาการระบาดของ โรคระบาดนี้ก็เป็นผลจาก การหาผลประโยชน์ของคนในรัฐบาลคนในเครื่องแบบ จำได้นะครับ รอบที่1ก็สนามมวย รอบที่2ก็ขนคนพม่าเข้ามาและบ่อนการพนันควบคุมไม่ได้ควบคุมตำรวจก็หากินสวยต้องหาเงินส่งนายขึ้นไปข้างบนก็ติดกันที่บ่อนระยอง ติดกันที่ สมุทรสาคร รอบที่3ก็ทองหล่อนั่นรัฐมนตรีไปเองเลย วันนี้มันการระบาดทั้งหมดนี่มันเป็นผลจากการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ทั้งนั้น พอเสร็จเรียบร้อยการหาวัคซีนก็เป็นความผิดของรัฐบาลเต็มๆที่พยายามจะหาผลประโยชน์ไม่ใช่ของจีนกูไม่สั่ง วันนี้ ได้ความรู้สึกตัว นี่ครับ หนังสือพิมพ์ล่าสุดบอกว่าเสรีวัคซีนกู้วิกฤตเปิดแล้ว แต่การเปิดนี้ก็เท่ากับการแก้ผ้า ว่า แล้วที่ผ่านมาทำไมมึงไม่เปิดอ่ะ ดังนั้นพฤติกรรมของประยุทธ์มันผิดแน่ๆแล้วความผิดนี้มันจะโยงไปถึง เบื้องบนเวลาสืบพยานถ้าจะบอกว่า ศาลจะสืบพยานยังไงถ้าจะโยงถึงกษัตริย์ เรื่องของกษัตริย์เนี่ยจริงอยู่พอเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลมันก็ไม่กล้าให้สืบพยานหรอก แต่ว่าการสืบพยานในหัวใจประชาชนมันมีแล้ว แล้วเขาก็คิดกันได้ ดังนั้นความเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวเนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาไม่ยอมเสี่ยง จึงเชื่อได้ว่าเรื่องนี้ ไอ้ยุทธไม่ได้ทำเองล่ะครับ แต่น่าจะโยงถึงวังด้วย เมื่อดูจากตัวละครอย่างนายจรัญ ภักดีธนากุล เมื่อดูจากเหตุการณ์อื่นๆเนี่ย มันประกอบเข้ามาว่า แน่นอน ถ้าวังไม่เกี่ยวมาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย ถามว่าไอ้ยุทธมึงกล้าเล่นกันได้ขนาดนี้เหรอ หากินหาผลประโยชน์จากวัคซีน รู้ทั้งรู้ว่าวัคซีนอะไรดีไม่ดีแต่กูไม่สั่งวัคซีนอื่น จะสั่งแต่วัคซีนจีน ราคาก็แพงกว่าคุณภาพก็ต่ำมึงก็ยังสั่งจนกระทั่งประชาชนตายรายวันวันนี้ ตายยอด เฉลี่ยทะลุ200แล้วตกชั่วโมงละ20คนแล้ว คนไทยตายจากโควิดนี่ตกชั่วโมงละ20คน ไม่ใช่วันละนะชั่วโมงละนะ ท่านลองเอามาหารดูสิครับวันละ200กว่านี่ ดังนั้นวันนี้ครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คนเขาก็เหลืออดกันเหลือละอา ปรากฏว่า คุณ อนุวิน <laughs> คุณอนุทิน ผมก็เตือนหลายทีแล้ว ว่า ถ้าร่วมกับประยุทธ์ ในที่สุดแล้วก็จะหมดอนาคตทางการเมืองหนักขึ้นทุกวันดิ้นไม่หลุด วันนี้ พยายามจะบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไร ผมไม่ได้เกี่ยวกับการหาวัคซีนเพราะประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการที่ไม่เกี่ยวกับผมแต่ความเป็นรัฐมนตรีรักษาสุขมันค้ำคออยู่ เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ ไม่หลุดจากการเป็นจำเลยแล้วก็แล้วกันถ้าเขาจะฟ้อง ดังนั้นก็เลยออกข่าวร่วมกันกับประยุทธ์ทำนองว่า ไม่ได้ปกป้องตัวเอง แต่เป็นการปกป้องบุรุษ การพนักงานการแพทย์ หนังสือพิมพ์ BBC ก็ยืนยันกันแล้วนะครับว่าอ้างพระราชกำหนดนิรโทษกรรมบุคลากรทางการแพทย์มีความจำเป็นปัดปกป้องตนแต่บริหาร ปัดปกป้องคนบริหารจัดการวัคซีน ไม่ใช่ปกป้องตัวเองแต่เป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์ ไทย PBS ก็บอกอนุทิน จ่อออกกฎหมายนิรโทษกรรมผู้ปฏิบัติงานโควิดไม่ให้ถูกฟ้องร้อง ฟังเหมือนว่าแพทย์เขาเห็นด้วยใช่ไหม ฐานเศรษฐกิจบอกอนุทินรับเตรียมนิรโทษกรรม โควิดคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ประชาชาติธุรกิจก็บอกอนุทินแจงพระราชกำหนด นิรโทษกรรม สาธารณสุขปกป้องนักการเมืองจัดหาวัคซีน ท่านดูจากหัวข่าว หัวข่าวที่ผมมาเอามาให้ท่านดูนั้นวันนี้ไม่ทีแรกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมบอกว่าจะมีสสในสภาเขาเริ่มงัดมาทีละขั้นตอนทีละตอนตอนหลังมาจริงๆเอาจริงๆแต่ว่าโบยไปให้ว่าเพื่อปกป้องแพทย์ แต่ปรากฏว่า ท่านดูสิครับ แพทย์ศิริราช เขาก็เจ็บปวดเรื่องนี้เหลือเกินบอกไม่ต้องมาปกป้องเขา เพราะนี่คือความน่ารังเกียจที่สุดทำงานผิดพลาด ประชาชนตายแล้วเสียชีวิตจำนวนมากอย่างนี้ มันยังบอกว่า จะมาปกป้องแพทย์เขาก็ไม่เอาด้วยสิครับเพราะแพทย์เขาก็ตายอ่ะ ตายจากการไร้ประสิทธิภาพ ของการจัดการและการทุจริตหาผลประโยชน์จากวัคซีนของรัฐบาลเขาก็ไม่เอาด้วยเขาชุมนุมกันแน่นศิริราชหน้าพระบรมรูป บิดาของรัชกาลที่9เนี่ยนะ ชาวศิริราชคัดค้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมศิริราชยึดมั่นความถูกต้องเขาไม่เอาด้วยครับ ปรากฏว่าเกิดกระแสคัดค้านแล้วสิคะนี้ กระแสคัดค้าน นี่ครับ หมอเหมอเขาคัดค้านพระราชกำหนดอันนี้แล้วจะเอายังไงยังจะเปิดต่อไปไหม วันนี้ข่าวคราวที่บอกมานะครับ และหมอเขาเจ็บปวดมาก อเมริกา มอบวัคซีน ที่มีประสิทธิภาพมาให้ซึ่งจะต้องฉีดให้หมอก่อน ปรากฏเฉพาะหมอก็จะต้องจับฉลากแล้วครับไฟเซอร์ หมดกำลังใจทำงานกันแล้วนี่ เป็นข่าว หมอหมดกำลังใจทำงานน้ำตาแทบร่วงเมื่อรู้ว่าต้องมาจับฉลากเพื่อจะต้องมี6คนใน ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ไม่ได้ทุกคนนะ แต่ทหารแย่งไปฉีด ตามที่ท่านเห็นข่าวนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ หมอบุญ ก็ให้ข้อมูลที่น่ากลัวมากว่าตัวเลขจริงๆ คนติดโควิด สูงกว่า8เท่าครับ นี่จากข่าวสด เมื่อยอดที่ประกาศมาวันละ 20,000 กว่าแต่หมอบอกน่าจะสูงกว่า8เท่า คนตายมันก็ต้องมากกว่า200สิครับ ดังนั้นตอนวันนี้ปัญหาเรื่องการปกปิดข่าวนี่ยังเป็นเรื่องใหญ่ ใครไปต่อต้านเปิดเรื่องนี้ก็จะถูกจับ ดังนั้นเหตุการณ์วันนี้ คนก็เริ่มรับไม่ได้มากขึ้น หมอกล้าแสดงออกถึงขนาดรัฐมนตรี คุณอนุทิน เอาไฟเซอร์ไปฉีด แล้วก็แอบอ้างตัวเอง ว่า เป็นผู้นำวัคซีนไฟเซอร์มาให้ มีการจัดทำป้ายซึ่งผมมองแล้วก็เป็นเรื่องการโฆษณาหาเสียงธรรมดาสสก็พยายามจะหาเสียงให้รัฐมนตรีหาเสียงให้พรรคของตัว แล้วดันไปหาเสียงกันที่นครสวรรค์ซะด้วย ทำรูปนี้ขึ้นมาไปฉีดที่นครสวรรค์และไปปรากฏเป็นข่าวที่นครสวรรค์ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากวิจารณ์เรื่องนี้เท่าไหร่ละครับก็เข้าใจ แต่วันนี้ ที่ต้องนำมาพูดเพราะว่าหมอเขาไม่พอใจเรื่องอย่างนี้มากเพราะเขาเองได้รับผลกระทบ เขาทำป้าย ตอบโต้คุณอนุทินก็คือตอบโต้รัฐบาลบอกไม่ใช่อนุทินเอามาให้แต่โจไบเดนเอามาให้ นี่เป็นหนังสือพิมพ์ลงข่าวเลยครับทำรูปขอบคุณโจไบเดนเวลาฉีดวัคซีนครับ เป็นยังไงฮะ แรงต้านนี่เยอะมากนะครับตอนนี้ความไม่พอใจของประชาชนนี่มาก ข่าวสดบอก ลงที่9สิงหาคมฮือฮาบุคลากรด่านหน้าได้รับวัคซีนไฟเซอร์ถือป้ายขอบคุณโจไบเดน นี่เขาไม่เอากับรัฐบาลแล้วนะครับนี่ขนาดหมอเขายังกล้ามันเหลืออดกันแล้วล่ะครับ เขาก็เลยทำป้ายอันนี้ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ออกมาเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยุ่งยากนี่ ขอบคุณโจไบเดนอย่างนี้เลยไม่ได้ขอบคุณประยุทธ์ไม่ได้ขอบคุณกษัตริย์ ไม่ได้ขอบคุณอนุทิน เท่ากับว่าเขาหันหลังให้แล้วแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงเพราะยังต้องอยู่ใต้ร่มบารมีอยู่ ยังจำเป็นต้องอยู่ใต้ร่มบารมีพูดตรงๆไม่ได้ถูกจับในประเทศ แต่วันนี้ลองนึกดูสิครับกษัตริย์ก็รวยที่สุดในโลก เงินทอง งบประมาณก็มี แต่ไม่ซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพมาฉีดให้ประชาชนมาฉีดให้ แพทย์พยาบาล ผมอยู่ที่อเมริกานี่เห็นชัดครับ วัคซีนออกรอบแรกเมื่อปลายปีที่แล้วเขาให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเลยครับ คนที่ได้รับการฉีดก่อนคือบุคลากรทางการแพทย์กับบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นตัวแพร่เชื้อโรค เชื่อไหมครับว่าร้านอาหารครับ คนทำงานร้านอาหารได้รับฉีดก่อนเขาหมดเหมือนกันครับเพราะเขาถือว่า จะต้อง ผลักดันให้เศรษฐกิจเดินและจะต้อง ให้อาหาร อย่าลืมว่าร้านอาหารคนอเมริกันนี่ จึงไม่เกิดปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหาร คนอเมริกันส่วนใหญ่กินอาหารนอกบ้าน ดังนั้นใครที่ขายอาหารโดยตรงขายอาหารตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ต ขายอาหารวัตถุดิบได้รับการฉีดก่อน ไม่ต้องมีการยุ่งแย่งกันอะไรกันยุ่งยากอย่างที่เราเกิดขึ้นในประเทศไทย ดังนั้นวันนี้เห็นชัดเจนว่า บ้านเรา งบประมาณแม้ว่าจะบอกว่าขาดไม่มีเงิน แต่ก็กู้เงิน ถ้าออกพันธบัตรกู้เงินประชาชนออกพันธบัตรกู้เงิน มาเป็นงบประมาณ ก็เอาเงินกู้นั้นไปซื้อวัคซีนจีน ไปซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกา ที่โรงงานพ่อผลิต แล้วก็ไม่ได้ผลตามส่งไม่ได้ตามเป้าหมายที่ว่าตามสัญญา พอขาดแคลนก็ไปซื้อวัคซีนจีนทำอยู่อย่างนี้ คนก็โต้แย้งผมก็โต้แย้งคุณธนาธรก็โต้แย้งหลายคนก็โต้แย้งกันแต่มันก็ทำอย่างนี้จนกระทั่งคนทุกคนเชื่อว่ามึงทุจริต มึงหากินกับชีวิตของประชาชน มึงหากินกับความเจ็บป่วยของประชาชน เลวร้ายมาก วังที่มีเงินเป็น ผู้เป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะรัชกาลที่10นี่ ก็บริจาคเงินนิดเดียวไอ้เงินบริจาคนี้น้อยกว่าที่ได้รับบริจาคมาอีกครับ บริจาคแค่99ล้าน 99.9 ล้าน ช่วยเหลือ คนก็ตั้งคำถามอีก ดังนั้นวันนี้คนก็เห็นชัดเจน ว่าคุณหาผลประโยชน์กัน เขาจึงทำ ป้ายอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโต้คุณ เขาไม่ได้รักไบเดนหรอกผมรู้ เจ้าหน้าที่หมอเนี่ย ดูนี่สิครับกล้าถึงขนาดทำป้ายอย่างนี้เลยครับพยาบาลเนี่ยเขาถือกันอย่างเนี้ย แปลว่าเขาหันหลังให้คุณแล้วนะ ถ้าวังยังไม่ได้รู้สึกตัวอีก ประยุทธ์ยังไม่รู้สึกตัวอีกยังจะใช้อำนาจกดคอเขา เขาจะผิดอะไรเขาก็จะถือป้ายโจไบเดนอ่ะ เขาไม่เอารัฐบาลคุณอ่ะ เขาไม่เห็นเขาไม่ได้เขียนป้ายพระมหากรุณาธิคุณนะ ดีว่าเขาไม่บอกพระมหากรุณาธิคุณโจไบเดนนะ <laughs> ผมว่าวันนี้เนี่ยการตอบโต้ของประชาชน ที่เชิงสัญลักษณ์เนี่ยมันเจ็บนะครับ ไม่เอารูปกษัตริย์มาถือแล้วครับแต่เอารูปโจไบเดนมาแทนเนี่ย มันบอกอะไรมาก แล้วกษัตริย์ยังจะไล่ปราบคนที่ออกมาขับไล่ประยุทธ์ มาไล่ปราบจับคนที่พูดถึงกษัตริย์ ศาลก็บอกว่าอย่างนี้คือการกระทำผิด ผิดแล้วผิดอีกโดยอ้างกฎหมายตามตัวอักษรแต่ไม่พูดถึงที่มาของปัญหา นี่เท่ากับ กฎหมายคุ้มครองการกระทำ คุ้มครองสิ่งที่เลวร้าย กลายเป็นใครพูดถึงสิ่งที่เลวร้ายที่เป็นจริงกลายเป็นผิดกฎหมายอย่างนั้นหรือครับประเทศไทย ผม มาวิเคราะห์สถานการณ์ให้ท่านเห็นนะครับ นี่รายการเกาะติดคิดทันข่าวยังไงก็ขอให้ท่าน ช่วยกดไลค์ด้วยจะได้กระจายออกไป และถ้าท่านจะเห็นโฆษณาไม่กดข้ามก็ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวมาดู รูปธรรมต่อไปที่ข่าวประจำรายการ